โอเคครับเพื่อนๆ คนดูทั้งหลาย วันนี้ก็อยู่กับผม Leng นะครับ วันนี้ผมจะมา หาตัวละคร เฮ้ย ไม่ใช่หาตัวละคร <laughs> วันนี้ผมจะมาหา mod ของสมุดกิมมัวนะครับ เป็น mod Tome นะเพื่อนๆ เดี๋ยวขึ้นรูปไปดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวหายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับคนดู โอเคครับ ก็มันจะอยู่ในด่านของอันนี้นะเพื่อนๆ ป้องกันแบบคู่กระจกเงานะครับ โอเคนะ แล้วผมลืมบอกเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งเลยครับ นั่นก็คือการ drop ของ mod มันอะมันจะอยู่ที่ 5% นะครับ แล้วก็มันจะ drop ที่ rotation C นะครับเพื่อนๆ ก็นับไปเหมือนตอนที่เราฟาร์มไอ้ mod เทโนไคครับเพื่อนๆ เหมือนตอนที่เราฟาร์ม mod นั้นเลยนะ ก็นับไป A A B C เหมือนเดิมนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับเพื่อนๆ ก็ mod มันจะ drop ใน rotation C นะครับเพื่อนๆ ก็คือ รอบที่ 3 เนี่ยขึ้น 3 นะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะ drop หรือไม่ drop นะ
Keep at it.
โอเคครับเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นคลิปตัวอย่างที่ผมให้ดูนะ แต่มันไม่ drop นะเพื่อนๆ เพราะมันแบบ โอกาส 5% อ่ะ มันจะ drop ยากจัดเลยนะ แล้วก็ลงรอบนึงรอบเวลาไปครึ่งชั่วโมงอ่ะเพื่อนๆ กว่าจะได้อันนึงอ่ะ แต่ผมไปลงมารอบหลังอ่ะไม่ได้อัดไว้นะเพื่อนๆ มัน drop มาให้อ่ะ เดี๋ยวขึ้นรูปไปดู ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย